จับกลางดงจับกลางดง
โดนจับไอ้กดดิเฟนเดอร์วะ
เรียบ
โดนจับอีกโดนจับอีก
แหลมอย่างนั้นดิตาม
ไอ้กูโดน หมด หมดหมดหมดแม่งเข้าอีกนี่ว่ะ
โอ้ยโดนซิดว่ะ
กี่อยู่ไหนกี่
ขอหน้าบ้านมาดิขอหน้าบ้านมาตัวเดียวก็ดิดมันหน่อยดิ เฮ้ยทำไมอ่ะ
เบิดเป็นแล้วนะบ้านเหรอ
แล้วระเบิดจนหมดแล้ว
มันอยู่ข้างใน3-1อ่ะ
ตอนหินสีไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวหินสีแตก
เช็คดิเห็นมีอยู่ตัวหนึ่งวอลล็อกอ่ะ
เลนเจอร์กูปักอะไรเนี่ยครับมันรวมกันหน่อยเด็
ไม่หลุดซ้าย
ล่อเป้าไว้ป่ะ
ไหนพี่ปิ๊กโกหน่อย
ตามรอบเป้า
ซ้ายตัวนึงเนี่ย
เดี๋ยวไม่ได้ยิน
นอนรอแทงเธอไปเก็บเลย
ดิดมันดิดมันดิดมันเลยดิดมันดิดแล้วก็พายุไว้แม่งเดินไม่ได้หรอก เจอโซนหน่อย
ตัวตีพี่เอกด้วย
โอ้โหระเบิดสวยจริง
ๆเบิดไปแล้วนะ
ระเบิดหลุดหนึ่ง
ข้างหลัง
เฮ้ยพี่น้ำแข็งนี่ว่ะ
ฮะ
พี่น้ำแข็งหลุดไป
งั้นออกขวามาเลยตามทางนั้น เนี่ย ยิงมันดิชาโดอ่ะ
ไอ้เหี้ยแหลก
เอามันดิ
แหลกค้างอยู่เนี่ย ยืนค้างเลย
กดวอล
เติมน้ำมันมา ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วเฮ้ยหุ่นระเบิดหลุดไปไม่ใช่เหรอเช็คยัง
ไอยูหลุดไปไอยูหลุดไป
เข้าไปดูดิเข้าไปดูดิ โดดเข้าไปดิ
ไอ้ย่าไปยืน
ตรงกลางอ่ะมันวิ่งเข้าไปหลุดไปตรงกลางอ่ะเข้าไปดูเข้าไปดู
ใครกี่อีกตัวอุนเจีย ใครก็ได้
วาร์ป
โอ้ยเอสโดนโอ
เปิดวาร์ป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 มือวาร์ปมือวาร์ปมือวาร์ปมือเร็วเร็วเร็ว
มันหลุดเหรอวะ
เอสโดนพ่นไฟแรง
แล้วสั่งบอลแล้วสั่งบอลแล้วสั่งบอลแล้ว วิ่งเข้าหน้าบ้านมาเข้าหน้าบ้านมาเอ้ยกด31มาก่อนกด31ดันจากข้างในก่อนนิว
กี่
กด31ดันจากข้างในลงไป
เจ๊51หน่อยเจ๊51หน่อย
ติดปะวะ
กด31ดันจากข้างในลงไปเร็วเร็วเร็ว
โดนอ่ะคนที่อยู่เมื่อกี้
31มา31มาดันจากข้างในเร็วเร็วเร็ว
ได้นะบ้านได้
อ่ะดันลงไปดันลงไปดันลงไป
โห51ว่าไงโห
เก็บ เห็นเก็บ
เก็บคุยอะไรบอสยังไม่ตายเลยเนี่ย ตายแล้ว
เก็บดีเก็บดี
โห
ไม่มาเทศตกอ่ะไม่เจ็บอ่ะ
ไอ้เก็บดิ
คนหากุญแจก็ยังหากุญแจไม่ครบเลย ออกมาเลยครับ ได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
พรุ่งนี้ไป